สอนออกแบบโลโก้ Logo Design Illustrator เรามาดูวิธีการออกแบบโลโก้ลักษณะแบบนี้กันนะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งพี่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ 100 พิกเซล ความกว้าง 100 ความสูงก็ 100 กดโอเค สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับมี fill เป็น none แล้วก็ มี stroke เป็นสีดำ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Windows มาเลือก Appearance อันนี้คือ เรามาทำงานกับเราเลือกสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เส้นอันนี้นะครับมีความหนาที่5 point คีย์ค่าตัวเลขแล้วก็ Enter 1 ครั้ง จากนั้น สีก็เป็นสีดำนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ มาตรงคำว่า add new stroke แล้วก็กดไป 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 ก็คือเราเพิ่มเส้นขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็มาเริ่มทำงานกับเส้นที่2นะครับ เส้นที่2จะมีความหนาที่ 15 point คลิกค่าตัวเลขแล้วก็กด enter ไป 1 ครั้ง จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนสี เป็นสีเหลือง อันนี้พี่จะซูมอินเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ จากนั้นก็มาที่เส้นที่ 3 เส้นที่ 3 จะมีความหนาที่ 25 point เส้นที่ 3 จะมีสีเป็นสีแดง แบบนี้ หลังจากนั้นก็มาที่เส้นสุดท้ายนะครับ จะมีความหนาที่ 35 point Enter เป็น 1 ครั้ง เส้นมีสีเป็น สีเทา นะครับ สีเทาแบบนี้ หลังจากที่ได้ลักษณะของ สี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะครับ มีเส้นเป็นชั้นๆแบบนี้ เราก็เลือกเอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Expand Appearance จากนั้นก็มาที่ Object อีกรอบหนึ่งสั่ง Expand ตรงนี้ติ๊ก Fill กับ Stroke แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool นะครับ Alternate ค้างไว้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Alternate ค้างไว้ก็คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Angle ป้อนค่า 45 องศาพี่ต้องการหมุน ให้สี่เหลี่ยมอันนี้มันมีลักษณะ ส่วนที่เป็นปลายแหลมๆชี้ขึ้นไปด้านบน จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Line Segment เอามาวางไว้แบบนี้ เมื่อเจอจุด Anchor Point แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดชิปค้างไว้นะครับ เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นผ่าลงมาแบบนี้ จากนั้นก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกกดชิปค้างไว้เลือกสร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้น เส้นเหล่านี้ไม่ต้องสั่งเป็นสีหรือเป็นขนาดนะครับ ก็สั่งเป็นเส้นเอาไว้เฉยๆ หลังจากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Windows มาเลือกคำว่า Pathfinder จากนั้นเมื่อได้ Pathfinder มาแล้วเราก็มาที่คำสั่ง Divide จากนั้นเราก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup คลิกทิ้งไปก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็ให้มา select ตรงนี้นะครับ select เฉพาะช่องนี้แบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็มา zoom in ดูชัดๆ อันนี้มันมีเกินขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันมีเกินเกินออกมาแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ line segment นะครับ กดชิปค้างไว้ กดชิปค้างไว้ เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น ให้มันตัดลงมาแบบนี้ จากนั้นก็เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้นะครับ แล้วก็มาสั่งที่ Pathfinder สั่ง Divide อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup คลิกทิ้งไปก่อนหนึ่งครั้ง ใช้ selection tool เลือกแบบนี้ เลือกเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับ อย่าไปเลือกส่วนนี้ เลือกเฉพาะส่วนตรงนี้ Ctrl X จากนั้นก็เลือกตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ delete ทิ้งไป ตรงนี้ก็ delete ทิ้งไป จากนั้นก็ Ctrl V ที่เรา Ctrl เมื่อกี้เอาไว้นะครับ ตรงนี้เลือกแล้วก็ delete ทิ้งไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแล้วก็กด Ctrl G เป็นการ group จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ rotate tool มาที่เครื่องมือ reflect tool alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งสำหรับตรงนี้นะครับ คลิก preview ตรงนี้คลิก horizontal แบบนี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง copy เราก็จะได้วัตถุมาอีกชิ้นหนึ่ง ที่ต้องการให้วัตถุชิ้นนี้มันไปทับกับตรงนี้เข้ามุมตรงนี้พอดี พี่ก็ยกไปเลยครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไป ลักษณะประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Reflect Tool Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงนี้ติ๊กตรง Vertical พี่ต้องการให้มันสะท้อนกลับมาเป็นลักษณะแบบนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็สั่งใช้คำสั่ง Copy จากนั้นเราก็ Ctrl G นะครับ แล้วก็ทำการกดชิปค้างไว้แล้วก็เลื่อนให้วัตถุชิ้นนี้มาอยู่แบบนี้ จากนั้นก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ Ctrl G รอบหนึ่งเป็นการกรุ๊ปนะครับ จากนั้นอันนี้นะครับมันจะอันเล็ก เรามาที่เครื่องมือ Scale Tool Scale Tool นะครับ เลือกเครื่องมือ Scale Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Uniform ป้อนเป็น 300% แล้วก็ลองคลิกพื้นที่ว่างๆมันก็จะได้ประมาณนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็คลิกโอเคออกมา จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard ครับ เสร็จแล้วครับ ออกแบบโลโก้ด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ ลองไปหัดทำดูนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ